อ้าวพี่ออสทำอะไรอยู่คะ นี่เป็นไง
เอาเลยเหรอ
อ้าว
มุกไงมุกไงมุกไง
อันนี้เป็นไงคะโมเดลตัวใหม่ของเราที่เราเพิ่ง unbox ไปเมื่อวาน
อ๋อ
สวยไหมคะ
อันนี้ถ่ายเนาะเดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมนิดนึงสวัสดีครับผมจากใครที่ติดตามกับตัว
ได้
Backer Bike เนาะแฟนเพจก็จะมีการไอ้นะเขาเรียกว่านะ V-Rock
V-Rock หรือ Vlog นั่นเอง
<laughs>
ไปก่อนหน้านี้แล้ววันหนึ่ง
ใช่ครับก็ตื่นมาตั้งแต่ประมาณ ตี 5:30นะฮะโอ้ถ้าคนดูในคลิปก็คือหน้าตานี่คือแบบยังสดอยู่เลยเข้าเรื่องกันดีกว่าตัวนี้นี่เองที่เราเป็นตัวใหม่ก็คือจะเป็นตัว Backer A2 นะครับผม
ใช่
ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่านะเป็นเฟรมอลูมิเนียมแล้วก็บอกไว้ใจตัวนี้เป็นรถของผมเองนะฮะผมตัวนี้ผมซื้อไว้ใช้เลยเพราะว่าด้วยคือได้ลองปั่นหรือก็ได้ลองใช้เนี่ยสเปคก็คือมันคุ้มมากๆแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าทาง
นี่
Backer เนี่ยจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าอีกแล้ว
มันดียังไงคะในเรื่องของตีนผี สับจานแล้วก็ตัวเบรก
เรียกว่าถ้าเป็นคืออยากรู้ว่าคำถามมันคือเกียร์ของอะไร
ใช่
บอกไว้ก่อนตัวนี้จะเป็นเกียร์ของตัว Shimano
Shimano ใช่
แบรนด์ชั้นนำจากญี่ปุ่นก็เรียกว่าเพิ่งครบ100 กว่าปีไปเมื่อเร็วๆนี้เรียกว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำจริงๆตัวนี้นะครับจะใช้เป็นตัว Shimano ตัว Sora นะครับตัวรุ่นเป็น R3000 ตัวนี้มาเดี๋ยวให้กล้องเข้าไปดูนิดนึงเรื่องของตัวสายนะครับ ตัวนี้เนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นตัวปีใหม่ไม่ดิที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นตัวปีใหม่แล้วคือตัวสายเนี่ยปกติมันจะมีสายโยงออกมาตัวนี้จะเก็บสายหมดแล้วนะครับจะเหลือแค่สายที่อยู่ด้านติดแฮนด์เท่านั้นเองตัวนี้คือ
ซ่อนสายไว้
เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วมาดูที่ตัวเฟรมเดี๋ยว
มาช่วยจับค่ะ
นิดนึงตัวเฟรมตัวนี้เป็นเฟรมท็อปอลูมิเนียมนะครับผมเกรดสูงเลยน้ำหนักเบามากๆนะครับอย่างที่เคยใครเห็นของตัว Overpass นะฮะตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ ใกล้เคียงเลย ถือว่าสเปคดีจริงๆตัวนี้เป็นเฟรมลบรอยเชื่อมนะครับ ตัวตะเกียบตัวนี้นะครับก็ทั้งตัวตะเกียบตัวซางด้านในก็จะเป็น full carbon เลยตัวนี้ก็จะน้ำหนักเบา ซับแรงกระแทกได้ดีผมได้ลองปั่นใช้ดูแล้วรู้สึกว่า กดพุ่งดีนะแล้วก็เรียกว่าใช้งานได้คล่องตัวดีต่อมาเรื่องของตัวอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นจุดสนใจที่ ไม่ได้เห็นกันมาง่ายๆนะครับกับเจ้าตัวนี้ตัวรัดหลักอาน ปกติรถทั่วๆไปก็จะเป็นตัวแคมรัดติดตรงนี้นะครับผมแต่พอเจ้าตัวนี้เป็น A2 จะเป็นตัวแบบว่ากลุ่ม high-end เลยจะเป็นตัวรัดหลักอานที่ซ่อนอยู่ในตัวเฟรม ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าของงานดีไซน์ความสวยนี่เขาเรียกว่าให้เต็ม10เลยตัวนี้สวยจริงๆครับผม
มีกี่สีบ้างคะพี่ออส
ตัวนี้มีทั้งหมด4สีนะครับผม สีนี้เลยสีเทา rainbow กับผู้ชายแมนๆอย่างผมเนาะ
เข้ากันเลยกับเสื้อเหมือนเตรียมพร้อมกันมาเลยค่ะว่ามีเจ้าของแล้ว
ตัวนี้สวยจริงๆผมว่าใครมาดูตัวจริงใช่เป็นสีสวยแล้วก็เป็นสีที่เขาเรียกว่าเป็นกระแสนิยมทั้งในกลุ่มของพวกรถยนต์เนาะ
สีสวยค่ะ
มอเตอร์ไซค์นี่ก็เห็นหลายค่ายนะที่ทำออกมาก็ทำออกมาได้ว่าเป็นสวยจริงๆสีต่อไปนะครับก็จะเป็นสี แดง สีขาวแดง แล้วก็สีดำแดงครับผม มีกันหมด4สีให้คุณเลือกเลยเหมาะกับสไตล์ไหนลองเลือกใช้ดูนะครับผมตัวเกียร์ลืมบอกไปตัวนี้จะเป็นเกียร์โซล่าก็คือจะได้ตัว shifter สับจานตัวนี้จะเป็นได้ตัวสับจานก็เป็นของโซล่านะครับผมตัว R3000 แล้วก็ตัวตีนผีเหมือนกันครับตัวนี้ จำนวนตัวโซล่าเนี่ยก็คือจะเป็นทั้งหมด18 speed ถือว่า
อืม
ใช้งาน ได้เขาเรียกว่าเหลือเฟือเลย ใครอยากจะอัพเพิ่มตอนหลังก็ใช้ได้แต่ว่าผมว่าตอนนี้ผมว่าได้ใช้ได้ยาวๆเลย
พอแล้วใช่ไหมคะคุ้มแล้วค่ะ
ใช่ ต่อมาเรื่องเฟืองนิดนึง เรื่องเฟืองตัวนี้จะเป็น9 speed นะครับตัวเฟืองจะอยู่ที่11 28 ฟันครับฟันใบใหญ่สุดก็ เขาเรียกว่าปั่นทางราบทั่วไปนี่คือสามารถ change เกียร์ได้สนุกๆเลยกับเจ้าตัวนี้พร้อมกับตัวราคานะ
ราคานี่คือคุ้มมากๆเลยถ้าเป็นชุดเกียร์ Shimano แล้วแค่ 14,900 บาทเองคือถูกมากเลยนะ
สีนี่เรียกได้ว่า
สวยจริงๆอันนี้หนูชอบสีแบบนี้มากเพราะว่าเป็นคนชอบสีแบบเป็นสี
กินขาดจริงๆนะ
basic
ลายไม่ต้องเยอะน้อยๆมินิมอล
ใช่ ใช่มินิมอลกำลังมา
ตัวนี้สวยจริงๆนะครับผมอีกคำถามหนึ่งที่คุณลูกค้าสนใจคือเรื่องของตัวน้ำหนัก
อ่า
ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณบวกลบอยู่ 9.2 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะฮะอ่ะตัวไซส์ก็จะมีทั้งหมดกันถึง3ไซส์นะครับจะมีไซส์45 48 แล้วก็51อย่าง51เนี่ยผมสูงอยู่ประมาณ173ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับหลักอาก็ยังสูงอยู่ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าทั้ง ผู้หญิงเนาะ45ก็สตาร์ทตั้งแต่150 ไปลายๆ
อืม
ก็สามารถเริ่มใช้งานได้แล้วแล้วก็กลุ่มผู้ชายอายุ ส่วนสูงที่170กว่าๆก็สามารถใช้ได้ตัวนี้ก็ถือว่าครอบคลุมเลย ลองดูครับใครสนใจเจ้า Backer A2 ตัวนี้เนาะ
New Model
จาก New Model ตัวนี้สวยจริงๆสามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Backer ได้
ทั่วประเทศเลยค่ะ
ทั่วประเทศเลยตัวนี้ลองดูครับผมว่าหมดเร็วแน่นอน
ให้เป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยช่วงนี้
ใช่ใช่สุขภาพ
ใกล้จะสิ้นปีแล้วค่ะ
หรือใครมีแผนว่าปีหน้าอยากออกกำลังกาย ลองดูตัวนี้ครับเป็นตัวเลือกที่เรียกว่าเริ่มต้นได้ไม่เจ็บแล้วก็ปั่นได้แบบสนุกสนุกจริงๆเพราะว่าด้วย
ได้
ทีนึงตัวระบบล้อเขาเนี่ยก็เป็นแบริ่ง
ดุมแบริ่งด้วย
หน้าหลังเลยและตัวจานนี้ก็เป็นกระโหลกกลวงมาให้แล้วนะผมว่า คุ้มกว่านี้นี่ไม่มีแล้วเนาะหายากจริงๆลองดูครับตัวนี้ฝากไว้ด้วยแล้วก็ใครสนใจงบพอรีบจัดนะครับเพราะว่าตัวนี้หมดแล้วเนี่ยอาจจะต้องรออีกนานเลยเหมือน
ใช่ค่ะ
Overpass ที่มาก่อนหน้านี้ว่าทำไมเอ้าหมดแล้วเหรออะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่ของขาดตลาด
ของการตลาดตัวนี้ขายจริงลองดูครับฝากไว้ด้วยเนาะคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Okay.